ชอบอะชอบทำอาหารน่ะเป็นเชฟใหญ่ ชอบอะชอบไลค์อยากเป็นนักเลงไอที ชอบอะชอบฟัง เพลงนั้นและฟังเพลงเนี้ย ชอบอะชอบมี โมเมนต์ดีๆให้จำเป็นคนตลก มีมุกฮาฮา หัวเราะเริงร่าจัดให้คำคำ อยากเป็นอะไรจะเป็นที่มันโดดเด่นจะทำ รีบนะรีบทำรีบทำช้าทำไม I wanna be super ต้องคว้ามาให้ได้ได้เจอคนนี้ชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่ซุปตา
น้องตัวน้อยมาฟังพี่หน่อยพี่จะบอกให้อยากเป็นโน่นเป็นนี่พี่เข้าใจสิ่งหนึ่งจำไว้คือเป็นเด็กดีพ่อแม่จะได้ภูมิใจว่าหนูทำได้อย่างมีศักดิ์ศรีอีกอย่างคือพูดจาดีหนูก็จะมีแต่คนรักตลอดไป
ชอบอะชอบทำอาหารน่ะเป็นเชฟใหญ่ ชอบอะชอบไลค์อยากเป็นนักเลงไอที ชอบอะชอบฟัง เพลงนั้นและฟังเพลงเนี้ย ชอบอะชอบมี โมเมนต์ดีๆให้จำเป็นคนตลก มีมุกฮาฮา หัวเราะเริงร่าจัดให้คำคำ อยากเป็นอะไรจะเป็นที่มันโดดเด่นจะทำ รีบนะรีบทำรีบทำช้าทำไม I wanna be super ต้องคว้ามาให้ได้ได้เจอคนนี้ชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่เส้นทางไปสู่ I wanna be ซุปตาต้องคว้ามาให้ได้ได้เธอคนนี้ชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่เส้นทางไปสู่ซุปตา
สวัสดีค่ะ พบกับรายการซุปตาคิดติดดาว รายการสนุกสนุกสำหรับเด็กและครอบครัว
สวัสดีค่ะทุกคน พบกับรายการซุปตาคิดติดดาวนะคะ วันนี้รายการเรามีอะไรสนุกสนุกบ้างนั้น ไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ
ซุปเปอร์คิด ติดดาว ซุปเปอร์คิด ติดดาว ใครๆก็รู้ว่าฉันมีแต่เธอรักเธอมากมาย พี่อ่อนกว่าใครนิสัยมะนาวเมียวรักเดียวมั่นใจ ชอบการคลอเคลีย ชอบเลียชอบโซบไหลชอบเอาแต่ใจแต่รักใครรักจริง I'm falling for you ตกหลุมรักเธอจริงๆ You are my everything ทุกสิ่งทุกอย่าง happy I'm your slave ยอมเป็นทาสเธอจะให้เธอได้เลยทุกที่ Oh baby you make me ประทับใจ เรียกที่เนื้อเดียวฉันต้องมา มาให้เธอจ้าสดชื่นหัวใจจะโปรดจำไว้ หัวใจยอมเป็นทาสเธอ
The best time in my life is having you beside me.
เป็นเวลาที่ดีที่สุดของฉัน
Every day I'm with you is the best day of my life.
างกายฉันมีเธอดีที่สุดเลย
每天都是有你的拥抱，的期待一起的美。喵喵，你对我多重要，我心比我知道，你就是我的英雄。有时候我人都像只猫，脾气不好，心我点了无差。你总是玩多的，能把我都心又化掉。我想要到你的心，猫猫。我们一起小猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前小嘎嘎，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，你一笑你都会笑，你不说来我就喵喵喵。我们一起小猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前小嘎嘎，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，你一笑你都会笑，你不说来我就喵喵喵。我们一起小猫叫，一起喵喵喵喵喵，我要说的有外套，为你欣赏的味道，全要变成你的猫，待在你怀里睡觉，每天多太亮对你导航。
龙帮龙楼，万里滔滔江水为不了，兔子流世间事，云中兔兔一片小楼，是喜是愁，笼里翻翻称呼笑悲忧，成功失败，笼里看不出有未有，又有喜又有愁，就算翻翻称呼笑悲忧，愿花不消落，在我心中已无价。
ฟังนะเจ้าเด็กน้อยมาฟังพี่หน่อยพี่
ขอเรียนเชิญนะคะ คุณอัธนีปัวเฮงทรัพย์นะคะ เป็นผู้มอบเอ่อประกาศนียบัตรให้กับน้องๆค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
อีกอย่างคือพูดจาดีหนูก็จะมีแต่คนรักตลอดไป Yeah Let's go. Here we go now. Here we go now. That's right. Superstar. Here we go.
น้องๆคะยุงกัดกันใช่ไหมคะ พี่มีอะไรมาแนะนำ อันนี้ก็คือ Little Mosquito Pad ค่ะ แผ่นหอมกันยุงจากสารสกัดธรรมชาติ ลองใช้กันดูนะคะ
ติดแล้วช่วยอะไรเหรอคะ
เขาช่วยป้องกันยุงค่ะกลิ่นเหมือนอะไรนะคะยะหยาก
ลิ่นเหมือนตะไคร้ค่ะ พี่สแตนว่ารูปร่างมันเหมือนอะไรคะ
เหมือนหมาเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะน้องๆติดแล้วยังมียุงอยู่อีกไหม
ไม่มียุงแล้วค่ะ แถมยังอยู่ได้ สิบ ชั่วโมงอีกด้วย หาซื้อได้ตามร้านค้าหรือร้านขายยาค่ะ
Little Mosquito Pad เย้
ช่วงซุปตาพาเที่ยว
Hello everybody, today we're now at P P Space, and inside the shop they have Off-White and Givenchy, and now let's go look inside.
Can you guys guess the price of it?
Maybe hundred K?
How about you? No, it's actually twenty thousand, but it it has sixty percent off, so it's only nine thousand now. It's pretty cheap.
It's not that expensive.
Yeah, I know.
Maybe we should buy more stuff like bag or more clothes.
Yeah, I agree.
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราอีกครั้งในช่วงซุปตาพาเที่ยว วันนี้เรามาช้อปปิ้งกันที่สยามพรีเมียมเอาท์เลทแบงคอกค่ะ
มี Luxury Brand International Brand แล้วก็ Sport Brand มากเลยครับ
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ร้านอันต้าเอาเลทค่ะ เป็นร้าน sport brand นะคะ ที่ขายเสื้อผ้ากางเกงหรือว่ารองเท้ากีฬาน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ แถมอีกอย่างนะคะ ตอนนี้นะคะ มีลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยค่ะ มีซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอีกด้วยค่ะ เราลองเข้าไปดูข้างในเลยนะคะ ว่าจะคุ้มค่าแค่ไหน ไปกันเลย
มาช้อปปิ้งที่นี่คุ้มค่าแน่นอนค่ะ ขับรถจากในเมือง สี่สิบห้า นาทีเอง
ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ สิบห้า นาทีเองค่ะ
อย่าลืมมาช็อปกันนะคะ
Puraie, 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 riceve rimane, ma rimane, rimane è passato, è passato ma mo t'è scordato, t'è scordato pure n'ata volta, l'altra volta non t'hai fatta vedere, n'ata volta non t'hai fatta trovare, n'ata volta non t'hai fatta vedere, ma rimane però me le
อย่าลืมติดตามรายการซุปตาคิดติดดาว รายการสนุกสนุกสำหรับเด็กและครอบครัว ทางช่องททบห้า กดหมายเลขห้า อย่าลืมติดตามชมนะคะ
ว้า เวลาสำหรับความสนุกหมดแล้วสิ คิดถึงกันแน่ๆเลยใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ รายการซุปตาคิดติดดาว ที่มีพี่อินเตอร์และเพื่อนๆที่สนุกสนานแบบนี้ พบกันทุกวันอาทิตย์วันหยุดดีๆ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตื่นเช้าแล้วมาพบกับความสนุกนะคะน้องๆ
ทุกชาติที่ดาว
ใครๆก็รู้ว่าฉันมีแต่เธอรักเธอมากมาย
พี่อ่อนกว่าใครนิสัยมะนาวเหมียวรักเดียวมั่นใจ
ชอบการคลอเคลีย ชอบเลียชอบโซบไหล ชอบเอาแต่ใจ
รักใครรักจริง
I'm falling for you
ตกหลุมรักเธอจริงๆ
You are my everything
ทุกสิ่งทุกอย่าง happy
I'm your slave ยอมเป็นทาสเธอจะให้เธอได้เลยทันที Oh baby you make me ประทับใจ เรียกที่เนื้อเดียวฉันต้องมา มาให้เธอจ้าสดชื่นหัวใจ จะโปรดจำไว้ หัวใจยอมเป็นทาสเธอ
The best time in my life is having you beside me.
เป็นเวลาที่ดีที่สุดของฉัน
Every day I'm with you is the best day of my life.
ข้างกายฉันมีเธอดีที่สุดเล
ย ใครๆก็รู้ว่าฉันมีแต่เธอรักเธอมากมาย อีออนกว่าใครนิสัยมันนาวเหมียวรักเดียวมั่นใจ ชอบการคลอเคลีย ชอบเลียชอบโซบไหล ชอบเอาแต่ใจ รักใครรักจริง I'm falling for you ตกหลุมรักเธอจริงๆ You are my everything ทุกสิ่งทุกอย่าง happy I'm your slave ยอมเป็นทาสเธอจะให้เธอได้เลยทุกที่ Oh baby you make me ประทับใจ เรียกเนื้อเดียวฉันต้องมา มาให้เธอจ้าสดชื่นหัวใจ จะโปรดจำไว้ หัวใจยอมเป็นทาสเธอ The best time in my life is having you beside me. เป็นเวลาที่ดีที่สุดของฉัน Every day I'm with you is the best day of my life. ข้างกายฉันมีเธอดีที่สุดเลย นี่เธอ นี่เธอ อันนี้เธอ มีอะไรเหรอ มีอะไรจะบอกไหม ชอบแมวเหมือนฉัน เหมือนกันไง มันน่ารักจะตาย มามาไปด้วยกัน Go! I'm falling for you ตกหลุมรักเธอจริงๆ You are my everything ทุกสิ่งทุกอย่าง happy I'm your slave ยอมเป็นทาสเธอจะให้เธอได้เลยทุกที่ Oh baby you make me ประทับใจ เรียกเนื้อเดียวฉันต้องมา มาให้เธอจ้าสดชื่นหัวใจ จะโปรดจำไว้ หัวใจยอมเป็นทาสเธอ จะโปรดจำไว้ หัวใจยอมเป็นทาสเธอ Your slave ยอมเป็นทาสเธอจะให้เธอได้เลยทุกที่ Oh baby you make me ประทับใจ เรียกเนื้อเดียวฉันต้องมา มาให้เธอจ้าสดชื่นหัวใจ